เฮ้ยเห็นเห็นนี่ไหมกลิ่นเป็นไงกลิ่นเป็นไง
ลมแอร์ตีอ่ะ
อื้อหืออื้อหือลองหยิบดมดูกลิ่นมาดามหอมชื่นใจเลยนะไม่พอเขาตูดเสร็จเขาให้มึงดูดเอาปากดูดต่อเอาไหม
ไม่ไหวดิ กลิ่นปลาหมึกติด
ไม่ปลายปลายปลายตรงตรงที่สูบบุหรี่จะติดเหลืองนิดนิดนึง
จะ
คาราเมลคาราเมลคาราเมลมีติดคาราเมลเออคาราเมล
กลิ่นคาราเมลกลิ่นคาราเมล
ผักไว้ฟอกปอดหน่อย
สดชื่น
เออ
แสบคอเลย
ฟอกปอดด้วยนี่กระบอกข้าวหลามหลังรถ
เทปกู on ไหน on ในคุกกูเนี่ย สองสาม record ครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราไปเที่ยวพัทยากัน หาอะไรอร่อยๆกินนะครับ พอดีจะต้องไปทำธุระแถวนั้นหน่อยก็เลยถือว่า vlog ไปเลยแล้วกันเดี๋ยวไปหาอะไรอร่อยๆทานกัน โอเคจ้ะ รถติดมากเลย นี่มาถึงจุดพักรถแล้วก็เดี๋ยวแวะทานกาแฟหน่อยแป๊บหนึ่ง มารถเยอะขับมาเหนื่อย เห็นเห็นนี่ไหมเห็นหมี เห็นหมีไหม
เห็นหมีเหรอ
เห็นหมี
เห็นเห็นหมีเหรอ
เห็นหมี
เห็นเห็น เห็นเคยเคย
กลิ่น กลิ่นหึ่มเลย
เคยเห็นหมี
<laughs> กลิ่นเป็นไงกลิ่นเป็นไง
ลมแอร์ตีอ่ะ ไม่ได้
ลองนึกนึกถึงไอ้นี่เคยกินปลาหวานไหมรถเข็นน่ะ ที่รถรถเข็นเนี่ยปั่นจักรยานมาเนี่ยปลาหวานไหมครับที่ขายคู่ปลาหมึกอ่ะ ลองหยิบดมดู
ปลา
กลิ่นมา
ปลาหมึกแถวบนนะ
<laughs> กลิ่นมาดามหอมชื่นใจเลยนะ
ปลาหมึกแถวบนกินปลาหมึกแถวบน
เออ
ดี
กลิ่นไม่ดีเหรอ
ต้องเปิดหน้าต่างห้องอ่ะ ให้มันระบาย ถ่ายเทหน่อย
เปิดนี่เปิดมาเนี่ยคือเปิดซองมาเนี่ย ซองปลา
กิน เปิดซองปุ๊บกินอยู่บนอยู่ใน
ซองปลาหมึกนี่พูดถึงซองปลาหมึกนะซองปลาหมึกโอเคกินดี
กินวนอยู่ในแอร์ฮึบเลย
เออโอ้โหก็แนะนำนะ
ให้ไปกินอย่างอื่น
เอออย่าอย่าไปกินเลยนี่อะไรเนี่ยคุยกันเรื่องคุยกันเรื่องตุ๊กตาหมี
ข้าวหมี
ไปไปกับปลามงปลาหมึกย่าง
เดี๋ยวจะไปทะเลไง
อ๋อเดี๋ยวไปทะเลนะ เพื่อนลอง search ดีว่าไอเรือเกยหาดมันมีทุกวันใช่ป่ะไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้ไม่มี โหเป็นไง ดูยอดเขาดินี่นี่นี่ถ้ามองไม่เห็นเลยอ่ะ เชี่ย แม่งสุดว่ะ อยากจะเปิดกระจกสูดหายใจให้เต็มปอด เขาเรียกว่า ซี โอ ทู ออกซิเจน
ซี โอ ทู หรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า
<laughs> พอสูดเข้าไปนะพากูไปฟอกปอดหน่อย ฟอกปอดด้วยนี่กระบอกข้าวหลามหลังรถ ถึงแล้วครับ มาเกือบมืดเลย <laughs> รถติดรถติดระหว่างทางก็ หาดสวยนะ ต้องยอมรับเลยว่าเขาทำหาดใหม่ดีเลยครับเป็นแบบทรายลงไป เออเดี๋ยวลองมาเดินเล่นกันดู ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปเดินหาอะไรกินครับเดี๋ยวเจอสตรีทฟู้ดอะไรแปลกๆแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวลองมาดูกันไป เฮ้ยมีแบบตรงนี้ด้วยแบบ ไม่จ่ายตังค์อ่ะค่าเก้าอี้อ่ะ
เราก็เราก็อย่างนี้เลย
เราเอาเก้าอี้เอาโต๊ะเอาอะไรมาครบเลยเต็มพิกัดเรานี่ได้อยู่แล้ว
เราก็อย่างนี้แหละ
เราจะเดินไปเรื่อยนะครับ ถือว่าเป็นการ burn burn out ไขมันไปเรื่อย เดินกลับนั่งวินไอ้สัตว์เชี่ย แล้วสภาพเราสองคนมาเดินที่เหมือนพวกจีนเทา
แต่ถ้าเราไม่พูดไทยหน่อยนะ
โอ้ยอย่าง คนเยอะนะ สาวบานเลยอะ ไม่มีคนไทยเลยเจอคนไทยบ้างวะคนไทยส่วนใหญ่มาไอ้นี่ว่ะ
มาทำงาน
ค้าขายค้าขายรับงาน
<laughs> มา มาทำงาน
อย่าเรียกทำงานเรียกรับงาน เดี๋ยวรอรอบรอบดึกรอบดึกเรามาดูแถวตาม
เดี๋ยวเราดึกต้องต้องต้องมาทัวร์นะ
ต้นต้นต้นมะพร้าวต้นมะพร้าว
ต้องมาทัวร์นะ
ต้องมาถั่วต้องมาถั่วต้องมาต้นมะพร้าวเราต้อง
ถ้าถ้าไม่ทัวร์คือแบบว่าเหมือนมาไม่ถึงอะ
เราต้องมาเช็คเรตติ้งหน่อย
เออ
ตรงนี้มันคือไม่ได้เรตติ้งเขาเรียกอะไรนะ rate ราคา
เออ
ราคาตรงนี้เป็นยังไงบ้าง
ไม่ได้ผมมี contact อยู่แล้วมีมีมีแหล่งอยู่ผมมี contact เออมีแหล่งเดี๋ยวเราไปลงแหล่งเลย
มีแหลกเหรอเออ ลงแหลกเลยเหรอ
ลงแหล่งเลยเราจะแบบ
เดี๋ยวเรามาเช็ค rate เช็ค rate หน่อยเช็ค rate หน่อยว่า
ลงแหล่งแบบทั้งแถบเลยว่าเขาแบบเขายืนกันตรงไหนบางทีแบบว่าตรงนี้มันไม่ใช่ที่ยืนนะ
เออ
จะมีมันจะมีมันจะมีช่วงช่วงเวิ้งยืนของเขาจริงๆอ่ะ
เหรอ
เออจะมี เดี๋ยวโทรหาตัวโคนไง
ตัวคนนิ่งอยู่แบบนี้เหรอ โอ้โหยเออมึงเรียกตัวคนนิ่งมาเลย
คุยเรื่องกันครับเนี่ย กูจะลงได้ไหมเนี่ยคุยเรื่องนี้อะไรกันเนี่ย
โลก โลจัดไอ้สัส เหี้ยนอนตัดรั่วเลย
เทปกูออนไหนออนในคุกกูเนี่ย
ไอ้สัตว์
นี่เราใส่เสื้อสตรีทเรเดียนมามามาป่วนกันอีกแล้วนะ
ปวดอีกแล้วติดเรเดียนตลอด
ใส่สตรีทเรเดียน
คุ้มอ่ะ ยังปีนี้ยังไม่รู้เลยหาที่จัดไม่ได้เลยจัดที่ไหนดีอะ
มาปวด
ปวดพัทยาหน่อยวันนี้
ปวดแน่ เละเละเทะ
เอาเรื่องวันนี้ไอ้น็อตแต่ได้น็อตต้องดูแลพ่อมาไม่ได้
ไม่งั้นจะพามามาพามาซอยหน่อย พามาพามาตัวโคนนี่หน่อย
เจอตัวโคลนหน่อยสัตว์ให้น็อตเจอตัว
ไม่มีไม่มีตัวโคลนที่ไหนดีเท่าตัวโคลนที่นี่นะ
ใช่เหรอ
ตัวโคลนที่นี่นี่คือแบบ ของจริงนะ
โคลนเชียงตอนนั้นพาไอ้น็อตไปเจอตัวโคลนเชียงใหม่โอ้โหตัวใหญ่บึกเลย
โอ้โห แล้วมันเชียงใหม่ไง
ต้องโคลน มันเจอโคลนที่นี่ฮะ
ตัวคนที่นี่ของจริง
เออ
กล้ารับกล้าการันตีให้เลย
เออ
ลายเซ็นผมนี่สุดยอดอยู่แล้ว
ไอ้ยัก
แต่ Walking Street ก็น่าไปต้อง
เฮ้ยน่าไปเดินน่าไปเดินน่าไปเดินไปปวดไปปวดเดินปวด
ต้องต้องต้องไป ไปดูปิงปองเยอะโธ่
เสีย
เอาไอ้ยืดออกมาไอ้อะไรวะใบมีดอะยืดออกมา
อืม
เป่าดูดลงดูดบุหรี่ด้วย
เราเราต้องดูแบบพิพิสดารกว่านั้นมีแบบใช้ตูดดูดบุหรี่ได้ไหม
ตูดมันไม่นี่ไปไอ้นี่มันแบบ
หรอดูดูว่าใช้ตูดดูดบุหรี่ได้
ใช้ตูดดูเลย เปิดขวดอะไรอย่างเงี้ยที่เขาทำที่เขา
มีป่ะมีป่ะตูดเปิดขวดมีป่ะ
ต้อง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 ไปดูแล้วขอเขาได้ไหม
ขอคะ
ขอให้เขาเปลี่ยนเป็นตูดแทน
ไม่พอเขาตูดเสร็จเขาให้มึงดูดเอาปากดูดต่อเอาไหม
ไม่ไหวดิ กินปลาหมึกติด
ไม่ปลายปลายปลายตรงตรงที่สูบบุหรี่จะติดเหลืองนิดนิดนึง
จะ
คาราเมลคาราเมลคาราเมลมีติดคาราเมลเออคาราเมล
กินคาราเมลกินคาราเมล
เขาไม่อยู่แล้วเพลินเลยนะ
รสคาราเมล
พอเมียไม่อยู่ก็จะหยาบๆหน่อย นะ ถ้าเมียไม่อยู่ก็จะไม่หยาบ อันนี้ครับก็ มาถึง ริมหาดแล้ว เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าจะเป็นหาดที่นั่งชิวๆเป็นแบบริมหาดกลางแคมป์เพราะว่าเขาทำหาดทรายไว้สวยเลยลึกลงไปในทะเลกว้างเลยก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า คืนนี้ เราจะได้ตีเมืองพัทยาหรือเปล่า หรือเราจะโดนงานโคลนนิ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันครับคืนนี้แหม งานโคลนงานเหมือนไหมไง
งานเหมือนงานเหมือน
งานเหมือนเหรอ
ต้องดูต้องดูรองเท้านะ
เราจะเราจะไปเรียกว่าเป็นของกงของก๊อปไม่ได้เขาเรียกเขา
งานเหมือนนั่นเหมือน
งานเหมือนงานเหมือนอ๋องานเหมือน
ทำมาเหมือน
คำว่าเหมือน
ต้องดูตีนหน่อยเขาตีนเลยนะกระเทยชัวร์เลย
ไปไปยกของแป๊บนึง นี่คนเยอะมากเลยเนี่ย
มันเบากว่านี้ได้เหรอ
คนเต็มเลยอ่ะเพิ่งเห็นนะเนี่ย เพลงอะไรวะ เดี๋ยวตีแม่งเลยศาสตร์เพลงอะไรวะฟังไม่รู้เรื่องเลยวะ
ไม่มันก็บอกเราเพลงเชี่ย
<laughs> คุณมึงไปเพลงวะไอ้ศาสตร์ไอ้
มึงฟังเป็นภาษาไทยอะ
หลังจากดื่ม น้ำเก๊กฮวยแล้ว ที่ริมหาดอากาศหนาว วัยรุ่นเยอะ แล้วขับวนผ่านเมืองมานะโหไม่มีแบบ เมืองไม่หลับไหลจริงๆร้านอาหาร เอาง่าย ตีสองครึ่งขับผ่านวัดดงมูลเหล็กยังไม่ปิดเลยอะคิดดูดิ คือถ้าเกิดมาอยู่ที่เนี่ยอยากกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อตอนตีสองก็มีอ่ะร้านเหล้าก็เปิดกันสนั่น
ร้านบิงซูยี่สิบสี่ชั่วโมง
บิงซูยี่สิบสี่ชั่วโมงก็คือผมแนะนำเลยนะถ้าแบบ คุณเป็นคนสายแบบนอนดึกนอนเช้านะเหมาะมีของกินที่เที่ยวเยอะก็เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวพักผ่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันตอนเช้าเดี๋ยวพาไปดูอะไรดีๆของแปลกเมืองพัทยา เจอ
กี่โมงพรุ่งนี้
ตีห้าเจอกันนะมีเวลานอนสามชั่วโมง ตากล้องกันรีบตื่นด้วย
รีบนอนดีกว่า
เออรีบนอนด้วย
รีบนอนเลยอะ
โอเคเจอกันรีบนอนฝันดี บ๊ายบายกู้ เอาเช้าแล้วไปเดี๋ยวไปเดินเที่ยวตลาดกันดีกว่าตลาดเช้าพัทยา
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมาก นอนไปสองชั่วโมงเอง เรียบร้อยเลย ง่อม
เวลาเช้าไม่ใช่เวลาของเราจริงๆ ไป
ไปเวลาเช้าใช่เวลาของเราเก็บของ ก็นอนได้อยู่แต่แบบต้องเช่าสองวันน่ะ พอเสร็จแล้วนอนต่ออะไรอย่างเงี้ย
นอนยาวเลยไม่ต้องตื่นมาเที่ยง
ใช่ต้องแบบว่าหมอบจองไว้สองวันไปเลย เฮ้ยดูวิวเป็นไง เฮ้ยโอเคนะดูดี
อันนั้นหมอกหรือควัน
พี โหดูดิ นี่มองแค่แบบ แค่นี้ยังไม่เห็นตึกเลยอ่ะ นะ โหเหมือนเหมือนตลาดจะเริ่มวาย ตื่นแทบไม่ทัน ก็โอ้โหก็ walking ไม่แม่งปิด จบเลย ได้อยู่ได้อยู่เดินดูกันชมวิว
จ้ะที่มามา
เพิ่งจับเมื่อคืนเลยป่ะ
จ้ะเพิ่งมาเมื่อเช้าแต่มาที่แหละ ขายเอาไปกินมาละ
เอาดิ
สองร้อย
อะไรนะ
นี้เหรอ
มีปะล่ะ
ไม่รู้อ่ะ
แล้วแต่อะจะกินอะไรอะ
เดินดูก่อน
ไม่จะทำอะไร
ไม่รู้ว่าผมอยากกินอะไร
เอาไงฮอน
ได้หมดอะไรนั่นแหละ
ไม่หนูไป มีเมนูให้ดูไหม
ย่างกับย่างกับนึ่งมะนาวก็ได้ หรือซาซิมิกับนึ่งมะนาว
ไม่ได้ได้สองตัวเลยเหรอ
ได้สองอย่างเลยหรือว่าอย่างเดียว
เดียวอ่ะทำสองอย่างมันจะน้อย
ไม่ได้
อ๋ออย่างเดียวไปเลย
ถ้าอย่างเดียวก็นึ่งนะ
จะเอาเลยจะเอาย่างหรือนึ่งมะนาว
นึ่งก็ได้มั้ง
นึ่งมะนาวเหรอนึ่งมะนาวครับ ฮะปั๊มไข่ลวกเลยเหรอ
กูไม่ไหว
อือหือ พอพอโดบเสร็จเนี่ยเดี๋ยวก็ซอยซะเลย
ซอยอะไร
นี่ ไข่ลวก ไอสัตว์ พอหัวถึงหมอนว่าจะนับหนึ่งถึงห้าเป็นไง
สตาร์ทเครื่อง run-in
รันอินโหโหดเกิน เฮ้ยแต่ได้บรรยากาศอยู่แบบได้ feel อะ feel แบบตลาดเช้าแบบ
แต่ปูก็ไม่แพงนะโลห้าร้อย
ถูกเขา ถูกอะเขาขายชาวประมงมาขาย โอ้โห เป็นไงเป็นไง เป็นไงเป็นไงดูด้วยเป็นไง
ฉันชอบทาคุมิ
อันนี้ก็ชอบฝาเขียว
ออนชอบอะไร
แม็กกี้
อ่ะไป
ชอบไม่เหมือนกันเลยคนละอย่างเลยตากล้องตากล้องบอกชอบแม็กกี้
ชอบชอบทาคุมิ
อันนี้ชอบทาคุมิอันนี้ผมฝาเขียวครับ
ตอนเด็กจำได้เคยกินว่าเอาไข่
รู้สึกว่าแม็กกี้มันจะเค็มกว่าไหม
ไม่เพราะว่า
อันนี้หอมกว่า
เฮ้ยเปลี่ยน
อันนี้เข้มกว่าแม็กกี้กำลังดี
ไม่เอาเอาแม็กกี้ดีกว่า
อันนี้จะเค็มน้อย
ไข่ลวกยามเช้า อืม เอาเรื่องว่ะ
ดูโฟกัสปะ โฟกัสใคร
หมดเลย
เอาเรื่องว่ะไข่ลวก เป็นไง
ไม่ร้อนเท่าไหร่นะ ร้อนไปลิ้น
อันนี้ไม่ร้อนเลย
ไม่มีความร้อนเลย
ดีแล้ว กินอันนี้ร้อนแทน โรงแรมไม่ถ้าอาหารเช้าโรงแรมร้อยกว่าบาทไม่จะมากินอันนี้
หมดหลายร้อยว่ะอีก เดี๋ยวขอลองกินหมึกนึ่งดิ
ยัง หิวไง
อืมโคตรเด้งอ่ะ มันตายตะกี้อ่ะ
อืมน่าสงสารเนาะ สงสารมันเนาะ
อืม
ไม่น่าเป็นของอร่อยเลย
สงสารน้องอ่ะ
อืม
ก็หลังจากกินข้าวเสร็จกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ แดดร้อนมากเลยข้างนอกนั่งริมหาดไม่ไหวเลย ร้อนมากๆ มาหาที่หลบร้อนอยู่ ก็ขอนอนพักสักแป๊บหนึ่ง ปกติไม่ได้ตื่นเช้าแบบนี้เลย ก็ขอนอนก่อน เดี๋ยวตอนเย็น เดี๋ยวว่ากัน เดี๋ยวไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวบอก โอเค อันนี้มีอะไร ข้าวหมกไก่ แกงแพะ
อันนี้แกงอะไรแกะเหรอ
แล้วอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้นันชีส
อันนี้อะไรโรตีชีสเหรอ
แป้งนานแป้งนาน
ใช่นานชีส
นานเป็นชีส
นานชีส นานจนเป็นชีส
นานนานแล้ว
สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็ ท่องเที่ยวพัทยาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางแล้วกลับที่พัก ก็ รอดูนะครับว่า เราจะไปเที่ยวครั้งครั้งต่อไปจะไปเที่ยวที่ไหนต่อนะครับ ยังไงฝากติดตามกด Subscribe ช่อง หนึ่ง สอง สามด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ